พี่น้องทางเข้าบ้าน น้ำเป็นคลองเลยถนนเป็นคลองเลย ข้างในน้ำจะลึกมากพี่น้อง ที่ ริมบึงอ่ะ น้ำลึกมากเลยเนาะ รถยนต์ไปได้ วันนี้ฝนตกหนักมากพี่น้อง ตกแรงมากด้วยตกนานด้วย เลยทางเข้าบ้านก็จะเป็นคลองแบบนี้แหละพี่น้อง โอ้โหฝนตกแล้ว นี่ก็จะเป็นถนนแจ้งวัฒนะซอย 14ครับผม โอ้ ซ้ายซ้ายซ้าย ลองดูสิ ตกไปแล้ว ไปได้ก่อนไม่รู้พี่น้อง โอ้ลองดูรถยนต์ นี่ก็ทางเข้าบ้านนะพี่น้องแจ้งวัฒนะซอย 14ฝนตกหนักน้ำท่วม ถนนกลายเป็นคลองเลยครับผม วันนี้ตกหนักมากเลยครับผมพี่น้อง นี่ขนาด หยุดไปตั้งนานแล้วนะ น้ำยังระบายไม่ทัน โอ้ประมาณถึงเช้าแหละพี่น้อง โอ้ ยอม ถ่ายพี่น้องได้ชมกันว่า ทางเข้าบ้านลำบาก เวลาฝนตกนะพี่น้อง รอดู ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว มาขึ้นไป โอ้ จืดจืดจืด โอ้ย หมู่บ้านนี้ ถ้าฝนตกก็น้ำนี้แหละพี่น้อง กลายเป็นคลอง เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว